เือเบดี๋ยวจะเต้งตัวให้ตาอามน้ำขัด่าเสร็จแล้วเต้งตัวให้ตาเสร็จแล้วฮะอะไรเฮ็ดมันแล้วอ๋อไม่รู้บอกเลยเพราะว่าอีสานเขาไม่ทำอย่างนี้ไงทางนู้นไม่มีเอเอเท้าอ่านเลยนะ โลโลโลเบื่อสบงนานเด็โอ้ตัดผมให้ด้วยโล่ะโลโอ้ยังรอเลยยังรอเลยยังไม่สวยเลยไม่รอเลยรอย่างรอย่างรอแล้วแล้วแล้วทับแป้งทับแป้งเพราะไงบังข่อยได้เพราะไงเจ้าพ่าะอยากพิสูจน์แล้วกระชุ่มกรหายกันไม่เราอยากเราอยากรู้ว่าพิธีเขาทำแบบนี้ มันไม่ใช่แบบง่ายทางอีสานไงพิธีเขาเยอะนี่นาี่กระโจกกระจกวางอยู่ข้างเลยนั่นน่ะรวยรวยบอู้หูปทองปวดใดห่วงอ๋อห่องใจหัวฉันเลย สองคนคะสามสองคนเป็ของแม่พ <tang, gray änd> ี่ชายน้องชายหนูทางโน้นสองทางนี้สองทางโน้นสองทางนี้สามลูกห้าคนอันนั้นนาแม่ สุดรอขาแม่สุดสุดออกงานเพื่อนเพิ่มแหละง้นใครทำนาให้พ่อไม่รู้จะได้ติดต่อแกจะทำดีสามีหลักกทำไม่ได้แล้วแต่ต้องมีคนดูแล ต้องหาคนทำนาเนี่ยแต่ก่อนตาแก่ทำตีตาไม่ทำอีกตีโอตาทำฝั่งนี้ไงอ๋อแกแบ่งให้คนทำคนทำแล้วมีสี่ห้าคนก่อนแกทำทั้งหมดเลยทำไมไม่ทำทั้งหมดไม่ไหวโอแกให้ยุบดูทางนู้นเข้าให้โอโอ้มันเยอะไม่ไหวจะจะตาโลเลยเนาะโลแล้วลแล้วลแล้วตาโลเนาะโลว่าเดิมอีกเนาะ แต่หน้าหน้าบ้านบานน่าตาความสุขง่ายมากหน้าบ้าน <c oughs> หน้าบ้านยินยับจำใส